สวัสดีค่ะพี่ม่อนสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
อ่ากลับมาเสียทีนะหายไปไหนนานมากเลย
ว่าคิวแน่นมาก
โอ้ยโด่งดังออกรายการทีวีวิทยุกระหึ่มเลยนะ
โอ้โหขนาดนั้น
<laughs>
มาเลยดีกว่าวันนี้
อ่ะมีอะไรฝากถึงนักลงทุนสัปดาห์นี้บ้างคะอาจารย์คะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดเรื่องของการร่วมมือกับเป็นการร่วมมือระหว่างธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งถ้าดีไหมดีเป็นข่าวดีเช่นจะมีการร่วมหุ้นการลงทุนการทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นในบ้านเรา นะคะส่งผลถือว่าดีมากๆเลยนะที่สำคัญ
ค่ะ อืม
ที่สำคัญนะพี่ม่อนเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ใครก็ตามนะคะ
ค่ะ
ที่มีลักษณะของการลงทุนการออมอันนี้หมายถึงดวงของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเลยนะ
ค่ะ
ใครก็ตามที่มีการลงทุนหรือการออมที่ทำแบบร่วมกันเป็นครอบครัว
ค่ะ
อ่าลงทุนร่วมกันเป็นคู่ครองตามคู่ครองจะได้โชคทางการเงินจะมีกำไรกำไรจากการทำทำธุรกิจร่วมกัน
อื
ดีมาก
มค่ะ
โดดเด่นมากๆเลย
ค่ะค่ะ
ส่วนในเรื่องของด้านเศรษฐกิจหรือการเงินทั่วไปบอกให้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นดวงลักษณะของพ่อพระที่ยืนอยู่บนหนาม
โอ้โหอธิบายภาษาไทยค่ะ
อ่านี่นี่ก็ภาษาไทยนะเขาบอกว่าดวงของพ่อพระที่ยืนอยู่บนหนามเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ
ว้าย
ในเรื่องของเหตุบ้านการเมืองเราใครที่เป็นคนดีอย่างแท้จริงอาจจะต้องมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันบ้างก็คือต้องมีเรื่องความผิดหวังมีความเสียใจมีปัญหา
อ๋อ
ส่งผลกับธุรกิจเศรษฐกิจบ้านเราไหม
ค่ะค่ะ
ส่งผลเหมือนกันแต่ไม่หนักหนาล้านเปอร์เซ็นต์ยืนยัน
อืม ค่ะอาจารย์อ๋อค่ะ
นะ รับรองได้เลยนะคะ
แล้วคนดีๆกล้าสู้ความจริงได้ใช่ไหมตอนนี้ก็เจ็บปวดไหม
เอ่อเจ็บนิดๆแต่มีตัวช่วยเขาบอกให้เลยว่าในในช่วงสัปดาห์นี้นะพี่ม่อนก็จะเป็นเรื่องเหตุบ้านการเมืองธุรกิจเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยบอกให้เลยว่าดูเหมือนจะไม่ดีแต่จริงแล้วดี
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อเหรออย่างนี้พี่ซื้อหุ้นได้เลยนะ
มัน ใช่ ซื้อเลยมันมีช่วงของวิกฤตที่จะเป็นโอกาสถ้าเป็นเรื่องของหุ้น
ค่ะ อืม
นะการลงทุนเรื่องหุ้นเรื่องอะไรพวกนี้บอกให้เลยว่าซื้อได้ ไม่เสียใจ
อืม โอ้ค่ะค่ะอาจารย์
นะ ถ้ามันถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอเหตุการณ์ของความไม่แน่ไม่นอนแล้วมันไม่นิ่งเลยมันหวาดเสียวมันลุ้นระทึกมากนะแต่สัปดาห์นี้เนี่ยบอกให้เลยว่าลบเป็นบวกอ่า
ซื้ออะไรอาจารย์ซื้อกลุ่มไหน
ฮะ โอ้โหจะให้ชี้ขนาดนี้มันจะไม่ไหวนะพี่ม่อนนะ
โอเคโอเคโอเครักตัวไหนชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นอาจารย์
เออแต่ นี่พี่ม่อนน้องมีว่างมีในดวงเนี่ยมันขึ้นมาอย่างหนึ่งเขาบอกว่าให้จับตาดูหุ้นที่เป็นคู่แข่ง
คะ เออตัวไหนคะ ค่ะ
กันอย่างชัดเจนคุณต้องมาดูว่าหุ้นตัวไหนที่มันมีคู่แข่งที่ชัดเจนคุณซื้อทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาคุณได้กำไรล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ้ยแจ๊สทรูแข่งกัน
ไม่ทราบ คุณซื้อเลย
อ๋อ คู่ที่เป็นคู่แข่งกันเออเออเออได้ได้เดี๋ยวพี่ไปนึกดู
คุณได้ อ่าที่เป็นคู่แข่งกันแบบชัดเจนนะ คุณซื้อเนี่ย
ค่ะ
คุณซื้อหุ้นเลยทั้งคู่
โอ้โหดูแก
คุณจะได้
ดูแก อ่ะ
ได้กำไรแน่นอนนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า แต่ถ้าเป็นในเรื่องของด้านอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
อ่า ธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยุติไว้ก่อนเลยสัปดาห์นี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์ได้ได้
มันจะกลายเป็นภาระค่ะ เราจะกลายเป็นคนดอยค่ะพี่ม่อน
ไอ้แน่ เดี๋ยวนี้มีศัพท์ชั้นสูงกับเขาด้วย
เราจะขึ้นที่สูง อ่า ก็เจอลูกค้าจาก Business Line and Life บ่อยมากนะ ฟังจนชินละ
เออจ้ะจ้ะหวังว่าคงเพื่อนเพื่อนพี่ไม่ติดดอยนะ
เออ ค่ะ อ่า ใช่เป็นคนชั้นสูงกันไปเลยทีเดียว
ค่ะ เออชั้นดอย
สัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้หวังย้ำนะ
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้ดวงในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนทางด้านหุ้น ปันผลได้เงินล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จ้ะ อ่ะ ได้ได้ขอบคุณมากอาจารย์
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะพี่ม่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าคารมคมห่อแกนะคุณผู้ฟังอาจารย์วังพลังจิต